จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กันไม่มีวันร้าง ไม่เหมือนดังเราแรกเจอ เหมือนว่าเธอ เคยพบเจอมาแสนนาน เหมือนคนรอได้เจอ คนที่ใจต้องการปาฏิหาริย์นำเธอมาหรือไร แม่ของเธอ ไม่เหมือนดังเราแรกเจอ เสียงของเธอ ฟังคุ้นดังเคยที่ ไม่มองใคร เก็บใจ แม้ได้ยินเท่าไร คงเข้าใจ เมื่อเรามาพบกัน จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอกลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ลิขิตฟ้าลิขิตใจ ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กันไม่มีวันร้างรา พรหมลิขิตจะไว้ ถ้าเราเกิดไม่คู่กัน ขอให้เธอและฉันคู่กันสมใจ เพราะถ้าหากชาตินี้ ต้องมีวันใดพรากไป ฉันจะอยู่อย่างไร ฉันจะต้องขาดใจ ใจ สลาย จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอกลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์สุดพิเศษจากเหล่านักแสดงพรหมลิขิตของเราทุกคนเลยครับ ขอเสียงปรบมือฮะ เอาล่ะเวลาแห่งความสุขผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอเลยนะฮะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงานของเราจริงๆแล้วเดี๋ยวจะให้ตัวแทนของนักแสดงของเรานะฮะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับแฟนๆที่มาอยู่ในงานครั้งนี้ฮะเชิญเลยครับ เชิญครับ
อ๋อตัวแทนใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
โอเคครับก็เอ่อขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ผมถือว่าก็ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆของละครเรื่องนี้แล้วกันครับก็ ดีใจที่ มีคนติดตามละครเรื่องนี้มากมายขนาดนี้นะฮะก็ อยากจะให้ เข้าโค้งสุดท้ายไปด้วยกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ วันนี้พวกเราดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอกับแฟนๆพรหมลิขิตนะคะ พวกเราเนี่ยทั้งซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงนะคะ แล้วก็เตรียมโชว์มาก็หวังว่าทุกคนจะประทับใจ แล้วก็กลับบ้านกันไปอย่างมีความสุขนะคะอเจ้า
เบลขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่บุพเพสันนิวาสนะคะ จนมาถึงตอนนี้ก็คือพรหมลิขิต ขอบคุณที่รักกันอย่างเหนียวแน่นขนาดนี้นะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆกับพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะ
ก็ ขอบคุณกันไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณแทนนักแสดงทุกคนแล้วกันนะครับ ที่ เอ่อได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ได้เห็นแฟนๆที่มาดูพวกเรามาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ยังไงก็ขอบคุณจากใจพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือพรหมลิขิต fan meeting จะชาตินี้ชาติไหนหัวใจคือเธอขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงพรหมลิขิตทุกคนบนเวทีแห่งนี้ครับ และในโอกาสนี้นะครับทางช่องสามนะครับจะขอมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและนักแสดงพรหมลิขิตทุกคนครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์ผู้บริหารบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันผู้สร้างปรากฏการณ์บุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตขึ้นมาเป็นตัวแทนรับช่อดอกไม้ขอเสียงปรบมือกับพี่หน่องนะครับ และลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณตู่คุณปิยวดีมาลีนนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนขึ้นมอบช่อดอกไม้ครับเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือกับคุณตู่ด้วยครับ เชิญเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นความประทับใจจริงๆนะฮะของแฟนๆละคร ที่ได้ติดตามทางช่องสามของเรานะฮะ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ เป็นการให้กำลังใจกับทีมงานและนักแสดงพรหมลิขิตทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างภาพเราได้ถ่ายภาพกันสักครู่หนึ่งนะฮะ และแฟนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวนักแสดงทุกๆคนบนเวที จะขออนุญาตเซลฟี่ พร้อมๆกับแฟนๆพรหมลิขิตทุกๆคนที่มาในวันนี้ เรียบร้อยไหมครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ ลำดับต่อไปนะฮะนักแสดงทุกคนบนเวทีรวมถึงคุณตู่แล้วก็พี่หน่องนะครับจะถ่ายเซลฟี่นะฮะหันหลังใส่เซลฟี่ร่วมกับแฟนๆของพรหมลิขิตทุกคนที่อยู่ที่นี่ฮะ